สวัสดีค่ะทุกคน ก็คลิปนี้นะเราก็จะมาพูดถึงว่าช่องดาวอะทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมาบอกว่าเออในในช่องของดาวเนี่ยนะ มีทำ playlist เอาไว้นะ และใน playlist นั้นนะก็คือจะแยกเป็นอัลบั้มว่าเออช่องของเราเนี่ยทำเอ่อเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาอธิบายอย่างละเอียดให้ทุกคนฟังนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าช่อง SomethingAboutTaiwan เนี่ยนะคะ เดิมทีอะดาวตั้งใจจะตั้งชื่อช่องว่า About Taiwan ก็คือหมายถึงว่าเอ่อทำเกี่ยวกับไต้หวันเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับไต้หวันทั้งหมดเพราะว่าเอ่อดาวมาอยู่ไต้หวันตอนแรก ๆที่ทำช่องก็คือ ที่จะตั้งชื่อว่า About Taiwan เป็นเพราะว่าเราอยากจะทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับไต้หวันนะมันจะแบบกว้างๆเลย แต่โดยรวมนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำคือจะให้เกี่ยวกับไต้หวันทั้งหมดนะคะ เพราะเพราะงั้นนะคะเดิมทีก็จะตั้งชื่อว่า About Taiwan แต่ว่าคำว่า something มันแปลว่าบางสิ่งบางอย่างใช่ไหม คือดาวอะแค่ชอบคำนี้เฉยๆดาวก็เลยเอามาเติมข้างหน้าเป็น something about Taiwan นะคะ คือดาวชอบคำว่า something อะมันแบบไม่รู้นะ ส่วนตัวเราชอบแบบมันเพราะดีอะเออเราชอบอะก็เลยแบบเออเอามาเติมข้างหน้าให้มันเป็นคำว่า something about Taiwan นะคะ มันก็เลยมันก็เลยแปลโดยรวมว่าบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับไต้หวันมันก็เลยดูแบบดูกว้างไปใช่ไหมคะเออแต่จริง ๆ แล้วว่าเดิมทีอะ about Taiwan นะ เติมเพราะว่ามันสวยชอบเฉยๆ ชอบคำว่า something เฉยๆนะก็เลยเติมเข้าไปนะคะอ่าช่องนี้ทำอะไรบ้างใช่ไหม ช่องนี้หลักๆเลยก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันที่เราอยู่ในไต้หวันนะ อย่างที่ทุกคนเห็นไปก็จะมีเอ่อสะใภ้ไต้หวัน vlog ก็คือสะใภ้ไต้หวัน vlog ก็คือการทำ vlog ถ่ายวิดีโอในแต่ละวันนะ เป็นชีวิตประจำวันของดาวและครอบครัวนะคะ ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ก็คือแบบจะแบบเยอะมากเลยเนาะเกี่ยวกับ vlog ชีวิตประจำวันแล้วก็อื่นๆ ก็จะมีพวกไปเที่ยวไปกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแยก playlist เอาไว้ให้ทุกคนดูอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เหตุผลที่ดาวมาทำช่องเนี้ยดาวเคยบอกไปแล้วใช่ไหมว่าเหตุผลตอนแรกคือแบบเราไม่รู้จะทำอะไร เราไม่ได้แบบมีงานทำนะในตอนเมื่อตอนทำช่องกี่ปีแล้วอะนั่นแหละในตอนเริ่มต้นอะคือเหตุผลก็คือแม่บอกว่าเออตอนแรกอะก็มีไอเดียนะว่าอยากทำแต่มันลังเลจนแม่อะที่ไทยอะบอกว่าเออ ไม่ลองทำ YouTube ล่ะเราก็ถ่ายชีวิตประจำวันแนะนำให้คนไทยรู้จักซีแบบแก้เบื่อไปอะไรเงี้ยตอนนั้นตอนนั้นก็จะพูดว่ายังไม่ได้นึกถึงรายได้ เพราะว่าเราเองอะเป็นมือใหม่แล้วตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มทำเราก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไปแล้วมันได้เงินจริงไหมนะ แต่ว่าหลักๆเลยคือเราสามารถถ่ายวิดีโอชีวิตประจำวันอะเก็บเอาไว้ดูได้นะ จนแบบพอทำไปประมาณ เออเออสามเดือนนะ ถึงจะแบบมีรายได้เออใช่ประมาณสองสามเดือนอะทุกคนนะถึงจะแบบมีรายได้นะคะ หลังจากนั้นอะ คืออาจจะพูดตรงนะ รายได้บางครั้งเนี่ยนะ ในแต่ละเดือนก็แบบว่าไม่ได้ไม่ได้คมนะทุกคนเงินเงิน YouTube มันไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะทุกคน แต่ว่ามันมันมันมีกำลังใจตรงที่เวลามีคนเข้ามาติดตามในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละเดือนยอด follow เพิ่มขึ้นน่ะ มันก็ทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะแบบพัฒนาคลิปต่อๆไป จะสังเกตเห็นได้ว่าคลิปก่อนๆดาวก็จะ เอ่อเริ่มต้นแรก ๆ ก็อาจจะแบบไม่คล่องพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ย ปัจจุบันก็อาจจะยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่นะ แต่เราก็คือพยายามจะปรับแล้วนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราอะ เอ่อจะพูดว่า คือเราคุยกับคนรู้จักคุยกับเพื่อนอะเราก็จะคล่องใช่ไหมทีนี้พอเวลาเรามาทำคลิปมันเหมือนการคุยคนเดียวอะแล้วบางครั้งอะเราอัดวิดีโอต่อหน้าสาธารณชนสาธารณชนอย่างเงี้ย หรือว่าคนในบ้านเห็นอย่างเงี้ยแรกๆเขินแต่ว่าหลังๆเนี่ยคือก็จะชินแล้ว เพราะว่าเราทำบ่อยอะนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยยอด follow ของช่องอะมันอยู่ที่สองหมื่นเก้าเอ่อห้าร้อยหรือเปล่านะจำไม่ได้ <laughs> ลืมอะ คือจะแบบนานๆเช็คทีนะ น่าจะอยู่ที่สองหมื่นเก้านิดๆนะอะถ้าเราจำไม่ผิดนะ คือ ไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยได้ดูยอด follow เท่าไหร่อ่ะ แบบจะแบบเหมือนมองผ่านๆอ่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ เราอ่ะ ในเดือนแรกที่ทำอ่ะมันเหมือนมันแบบมันเหมือนแบบเดือนแรก ๆที่เราทำเราก็จะเห่อใช่ไหมเราก็จะดูยอด follow ทุกวันแต่ว่า หลังๆมาคือแบบไม่ดูทำคลิปทำคลิปทำคลิปลงทำคลิปทำคลิปทำคลิปลงนะไม่ค่อยดูยอด follow แล้วก็ไม่ได้แบบมองรายได้ด้วย แต่ทุกวันเนี้ยรายได้เอ่อรายได้ก็คือเยอะจากเมื่อก่อนขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่า เออก็ยังเลี้ยงลูกไม่ได้นะรายได้ตรงนี้ก็ยังเลี้ยงลูกไม่ได้นะ แล้วก็บางเดือนก็บอกตรงๆว่าขาดทุนนะเออถ้าเกิดว่านับเป็นธุรกิจอะมันก็ยังขาดทุนอยู่นะคะ เพราะว่าบางเดือนเราแบบออกไปกินออกไปทำนู่นออกไปทำนี่นะ ก็คือหลักๆแบบมันสนุกอะทำแล้วมันสนุก คนที่ทำ YouTube อะจะรู้นะว่าทำไม ยูทูบเบอร์หลายๆคนชอบพูดว่าขอบคุณมากๆเลยที่แบบติดตามขอบคุณที่แบบให้กำลังใจ คำพูดเนี่ย คนฟังอาจจะรู้สึกว่า หมายถึงว่าคนดูอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย พูดบ่อยจัง มันดูแบบอืม basic แต่ว่าเอาจริงๆนะยูทูบเบอร์อะเวลาที่ได้ยอด follow หนึ่งยอด ยอดไลค์การคอมเมนต์อะมันมีความสำคัญต่อคนที่ทำ YouTube มากๆเลยนะทุกคน เพราะอะไร เพราะว่านึกถึงว่าอ่ะนึกถึงว่าสมมติเราขายของใช่ไหม เออ นึกถึงว่าเราขายของเนี่ย แล้วแบบของของเราที่เป็นของ handmade นะอ่ะ YouTube เนี่ยเท่ากับว่าช่องของเราแบบเป็นของทำมืออะทำด้วยตัวเอง เราตัดต่อเอง แล้วก็เอ่อการตัดต่อคลิปอะเราก็ ใช้โทรศัพท์ตัด เมื่อก่อนเราจะใช้คอม แต่ว่า เนื่องจากว่าคอมอะมันยกไป ตามสถานที่ต่างๆมันมันไม่ค่อยสะดวกแล้วเราใช้คอมมันเราตัดช้ามากนะคะเราก็เลยเปลี่ยนวิธีการใช้โทรศัพท์เพราะว่าเวลาเราเข้าห้องน้ำ เวลาเราอื้ออย่างเงี้ยเราก็ยังมีเวลาตัดคลิปใช่ป่ะเวลาลูกหลับเงี้ยแล้วลูกต้องนอนข้างๆเราก็ยังมีเวลาตัดคลิปเวลาออกไปข้างนอกเอ่อรอสามีทำธุระเราก็ยังมีเวลาตัดคลิปคือโทรศัพท์มันสะดวกมากนะคะ เราก็เลยพยายามเรียนรู้จากการเรียนเอ่อ ตัดคลิปในมือถือจากช่องอื่นๆทุกคนไปดูช่องอื่นได้นะมันมีเรียนฟรีแบบไม่ต้องเสียตังค์เลยนะเออแล้วก็ เอ่อพวกแอปอะไรอย่างเงี้ยคือก็ลองศึกษาดูนะมันมีมันมีหลายหลายคนที่แบบสอนมากเลยนะคะแบบเยอะเรียนฟรีนะไม่ต้องแบบไปเสียเงินก็ได้นะแต่อาจจะต้องแบบใช้เวลานิดนึงนะเราเองก่อนที่จะมาทำช่องก็ใช้เวลา เรียนตัดคลิปในโทรศัพท์อะ ค่อนข้างระยะเวลาพอสมควรเพราะว่าตัวเองเป็นคนแบบหัวช้าแบบชอบลืมอ่ะก็เลยต้องแบบทำบ่อยๆนะทำแรกๆมันก็แบบตะกุกตะกักนิดนึงแน่นอนคนไม่เคย คนไม่คล่องอ่ะมันก็แรกๆก็ทำแบบตะกุกตะกักนิดนึงแต่ทำไปเรื่อยๆแล้วมันจะเร็วแล้วมันก็จะชินนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะมาแนะนำ playlist ใน ช่องของดาวนะว่าทำอะไรบ้างนะคะ ก็อ่ะสมมติว่าทุกคน เปิด YouTube ขึ้นมาใช่ไหมอันนี้จากในคอมนะ อ่ะ ในคอมเนี่ย ช่อง YouTube เนี่ย ในอ่าตรง playlist อะค่ะ เดี๋ยวก่อนนะมันเข้าดูยังไง อ่ะ เข้ามาแล้วใช่ไหมคะในช่อง YouTube เนี่ยเราก็เข้าไปกดที่ playlist นะคะ ใน playlist เนี่ย อันนี้อันนี้คือดาวแบบยกตัวอย่างของดาวนะ playlist เนี่ย <coughs> ก็จะมีเรียงเอาไว้ว่าช่องของดาวทำอะไรบ้างนะคะ อย่างอันเนี้ย นะเนี่ยคืออัลบั้ม playlist ที่ดาวแยกไว้แต่ละอัลบั้มนะโดยแต่ละอัลบั้มเนี่ยมันก็จะมีชื่อเขียนแยกเอาไว้นะ นะคะอย่างอันแรกนะคะ ก็เป็นการเดินทางในไต้หวันนะคะอัลบั้มเนี้ยเราจะเอาไว้พูดถึงการเดินทางในไต้หวันนะคะไม่ว่าจะเป็น รถเมล์รถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้าธรรมดาหรือว่ารถแท็กซี่รถ รถจักรยานนะคะถ้า มีโอกาสได้ทำคอนเทนต์ก็จะ ทำแล้วก็มาลงในอัลบั้มการเดินทางในไต้หวันนี้นะคะ โอเคต่อไปนะช่องอ่ะเดี๋ยวกันนะย้อนกลับไปดูว่าการเดินทางในไต้หวันตอนนี้มันมีแค่ คลิปเดียว ก็คือคลิป ที่ อี พี สองห้าศูนย์วิธีการนั่งรถไฟความเร็วสูงในไต้หวันนะ นะคะ แล้วก็อ่ะ playlist ต่อไป เพลย์ลิสต์ต่อไปก็คือ เกี่ยวกับไต้หวัน ช่องนี้นะ เอ่อ เพลย์ลิสต์นี้นะ ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับไต้หวัน มันจะกว้างนิดนึงนะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับไต้หวันจะอัปเดตเกี่ยวกับไต้หวัน เช่น สถานการณ์โควิด วัคซีน อ่า นะคะ เอ่อ การทำพาสปอร์ต เรื่อง เอ่อ วัฒนธรรม สังคม การแต่งงานกับคนไต้หวันอะไรเงี้ย จะอยู่ในช่อง เอ้ย จะอยู่ในเพลย์ลิสต์ที่ เขียนว่าเกี่ยวกับไต้หวันนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้อัลบั้มนี้มีวิดีโอเดียวนะ คือเรื่องเล่าเรื่องหลอนตอนอยู่ไต้หวัน ก็คือเราจะรวบรวมเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องผีๆ เรื่องหลอนๆ หรือว่าประสบการณ์ เฉียดตายอะไรก็ได้นะ ที่อยู่ในไต้หวันนะ เห็นไหม เล่าเรื่องหลอน แต่ว่าวงเล็บข้างหลังเนี่ยคือแบบเป็นไต้หวันก็จะเกี่ยวกับไต้หวันอยู่ดีนะคะ ต่อไปนะ อันนี้ อัลบั้มฝากถึงคนที่คอมเมนต์ลบๆ ก็อาจจะ อาจจะตอนนี้อาจจะมีแค่ แค่ แค่วิดีโอเดียวนะ วันนั้นที่พูดถึงแบบคนคอมเมนต์ลบๆอะนะคะ ก็ถ้าเกิดอนาคตมีอีกก็อาจจะขออนุญาตใช้ เพลย์ลิสต์ตรงนี้ฝากถึงคนที่คอมเมนต์ลบๆนะ เราอาจจะแบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับ ปรัชญาแล้วก็ ทางด้านจิตวิทยาสายกลางอะที่ที่แบบเรียนมาอาจจะเอามา เอามาบวกกับการที่ฝากถึงคนคอมเมนต์ลบๆก็ได้นะในในช่องนี้นะคะ อาจจะมีเอามาเอามาลงด้วยแต่ว่าอาจจะแบบนานๆที โอเค ต่อไป playlist นี้นะ เดี๋ยวก่อน อ่ะ playlist นี้ มหาลัยในไต้หวันแน่นอน ชื่อว่ามหาลัยในไต้หวัน ดาวก็จะอัปเดตเรื่องมหาลัยในไต้หวันนะคะ แต่ว่าใน playlist มันเพิ่งจะใส่ไปแค่วิดีโอเดียวนะ เดี๋ยวถ้ามีอีกก็จะมาลงอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับมหาลัยล้วนๆเลยในไต้หวัน ต่อไปอันนี้จะเป็นภาษาจีน อันนี้ภาษาจีนก็คือเราตั้งใจเขียนภาษาจีนเอาไว้เพื่อที่ว่า เนื่องจากว่าช่องดาวอ่ะ แหม ดาวดูหลังบ้านอ่ะ มันมีทั้งชาวฮ่องกง ชาว เอ่อ เอ่อ ชาวไต้หวันเองนะคะ รวมถึงชาวจีนที่อยู่ในประเทศไทยอ่ะนะ ที่เขาแบบไม่รู้ภาษาไทยอ่ะนะ ดาวก็ ทำช่องอันเนี้ยมันจะมีสลับกันนะ คือช่องดาวจะแบบส่วนใหญ่ก็จะพูดไทยใช่ไหม เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วคนไทยดูช่องดาว แต่ว่าบางครั้งอะค่ะ ที่เวลาเรากลับประเทศไทยอะ คนไทยส่วนใหญ่ก็รู้ข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทยเยอะอยู่แล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็เลยตั้งใจอยากจะทำให้มันเป็น วอล์กชีวิตประจำวันในประเทศไทย หรือว่าไปเที่ยวที่ต่างๆอะ เราตั้งใจทำให้เป็นภาษาจีนเพื่อ ชาวต่างชาติได้เห็นด้วยนะ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ก็คือเหมือนกันนะ ถ้าเป็นภาษาจีนเนี่ยก็คืออยากให้ชาวต่างชาติได้ได้เห็นด้วยนะ อ่ะต่อไปเที่ยวตามใจสะใภ้ไต้หวันก็รู้อยู่แล้วเนาะ เที่ยวตามใจสะใภ้ไต้หวัน ที่เขียนว่าเที่ยวตามใจสะใภ้ไต้หวันก็เพราะว่าบางครั้งเราอะ แต่ละอาทิตย์เนี้ยออกไปข้างนอกก็ไม่ได้มีแผนแน่นอนนะ หรือบางครั้งก็มีแผน หรือบางครั้งก็ตั้งใจ บางครั้งก็ไม่ตั้งใจนะ ก็เลยเขียนว่าเที่ยวตามใจสะใภ้ไต้หวันนั่นเองนะคะ คือไปตามอำเภอใจนั่นเองนะ แต่ว่าแต่ละที่ที่เราไปเที่ยวมาเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่แบบเออ ถ้า ถ้าได้มาเที่ยวไต้หวันก็อยากแนะนำให้มานะคะ ก็เลยตั้งชื่ออัลบั้มว่าเที่ยวตามใจสะใภ้ไต้หวัน ต่อไป นะคะป๊าป๊า vlog ก็เป็นเกี่ยวกับกิจกรรมของสามีนะที่ทำ vlog นะคะมันเพิ่งจะมีแค่สองอันนะอนาคตถ้ามีอีกก็เดี๋ยวเอามาอีกนะต่อไปอาม่าเข้าครัวก็จะเป็นการชวน มาม่านะคะมาทำกิจกรรมร่วมกันในช่องนี่แหละแก้เบื่อนะแบบก็จะไปเน้นในเรื่องของตามชื่อ playlist เลยอาม่าเข้าครัวคือการทำกับข้าวแต่จะเป็นกับข้าวไต้หวันนั่นเอง ต่อไปกินตามใจกินตามใจสะใภ้ขอโทษค่ะ กล้องมันสั่น ต่อไปกินตามใจสะใภ้ไต้หวันเหมือนกันกินอาหารไต้หวันทำไมต้องตามใจก็เพราะว่าให้มันลิงก์กับเที่ยวตามใจสะใภ้ไต้หวันเพราะว่ามันเป็นการกินที่ตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้างนะคะ ต่อไป playlist ที่พูดว่าเกี่ยวกับภาษาจีนแน่นอนดาวอยู่ไต้หวันอ่ะก็อาจจะมีบางช่วงบางตอนอาจจะมีทำแชร์เกี่ยวกับภาษาจีนเทคนิคการเรียนภาษาจีนของดาวนะส่วนตัวของเราเองเริ่มต้นเป็นยังไงอะไรเงี้ยตรงนี้จะเกี่ยวกับภาษาจีนหมดเลยไม่ว่าจะเป็นจีนกลางจีนเอ่อ เอ่อการเขียนตัวเต็มตัวย่ออะไรเงี้ยก็จะอยู่ในเกี่ยวกับช่องภาษาจีนนะ ต่อไปรีวิวของกินไต้หวันตรงนี้ก็จะรีวิวพวกของกินเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าถ้าได้มาแบบรีวิวจริงๆจังๆนะรีวิวของกินก็ของกินเล่นขนมหรืออะไรต่างๆที่แบบเกี่ยวกับไต้หวันนั่นแหละของกินไต้หวันนั่นแหละก็จะอยู่ในช่องของรีวิวนะถ้ามีช่วงรีวิวเพิ่มเติมนะต่อไปอันนี้ Mom and Baby Walk ก็คือตอนนั้นกะว่าจะทำเป็นเรื่องแบบตั้งแต่เราตั้งท้องจนถึงคลอดนะคะในเรื่องของการฝากครรภ์คลอดลูกที่ไต้หวันนะคะก็จะอยู่ใน Mom and Baby Walk นะถ้ามีลูกคนต่อไปก็อาจจะทำใน playlist นี้นะแต่ตอนนี้ก็คือแบบเป็นสะใภ้ไต้หวัน Walk ไปก่อน Walk ชีวิตประจำวัน ต่อไป คิว แอนด์ เอ ก็ตอนนี้ก็ยังมีแค่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ คิว แอนด์ เอ ส่วนใหญ่ก็เผื่อแบบมีคำถาม จากหลายๆคนถามมาแล้วเราอยากจะตอบ ในเป็นในคลิปเดียวไปเลยเช่นบางบางคนเนี่ย ถามมาคำถามเดิมๆหรือไม่ก็ มีหลายคนถามมาแล้วดาวตอบไม่ทันเนื่องจากว่าคือเมื่อก่อนอะตอบทันเพราะว่าหลักร้อยไงผู้ติดตามหลักร้อยพอผู้ติดตามหลักหมื่นอะ ทุกทุกคนเราเลี้ยงลูกใช่ไหมบางทีเราแบบตอบไม่ทันอะบางทีเรากำลังจะพิมพ์ตอบอะ แต่แบบ ลูกแบบงอแงอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ตอบแล้วก็ต้องไปอีกวันนึงบางวันก็ตอบได้ สองสาม คอมเมนต์บางวันก็ เอ่อบางครั้งก็ต้องเว้นไปสามวันถึงได้มาตอบทีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคนยิ่งมากขึ้นก็จะยิ่งตอบลำบากเพราะงั้นอันนี้ คิว แอนด์ เอ ก็เอาไว้เผื่อแบบมาตอบคำถามทุกคนลง YouTube นะคะได้ฟังไปพร้อมๆกันหลายๆคน แล้วก็อันนี้ก็สอนภาษาไทยสามีก็แน่นอนชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะสอนภาษาไทยสามีถ้ามีคอนเทนต์เกี่ยวกับสอนไทยอีกนะก็จะมาบอกนะคะตั้งใจอยากจะสอนเขาเหมือนกัน ยังไงต่อไปสะใภ้ไต้หวัน vlog ก็ อี พี นี้เอ่อ playlist นี้ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเป็นชีวิตประจำวันนะ ชีวิตเอ่อตอนแรกจะตั้งว่าสะใภ้ไต้หวันแต่ว่าเราก็เติมคำแบบง่ายๆเก๋ๆหน่อยเอา vlog เข้าไปเพราะว่า สะใภ้ไต้หวันนั่นแหละเป็นคนถ่าย ก็คือเป็นสะใภ้ไต้หวัน vlog ต่อไปรวมคาเฟ่ในไต้หวันก็รวมคาเฟ่ในไต้หวันก็อย่างที่บอกชื่อ playlist คือคาเฟ่เราก็จะรวมคาเฟ่ในไต้หวันไม่ว่าจะเหนือลงใต้นะคะ ถ้าได้ไปคาเฟ่ที่ไหนก็จะรวมมาที่ playlist นี้ ต่อไปเซเว่นนะคะรีวิวเซเว่นของกินนะคะ อันนี้ชื่ออยู่แล้วรีวิวเซเว่นของกินก็จะไปเกี่ยวกับเซเว่นทั้งหมดแล้วก็ของกินในเซเว่นทั้งหมดของใช้ในเซเว่นทั้งหมดเครื่องสำอางในเซเว่นทั้งหมดจะอยู่ในนี้นะคะทุกคน โอเค playlist ตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนน่าจะแบบพอเห็นภาพแล้วเนาะแล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยถ้ามีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเพิ่ม ถ้ามี playlist อะไรเพิ่มก็สามารถกดตรงคำว่า playlist แล้วเข้ามาเช็คได้นะคะ อันนี้เราทำ playlist เอาไว้เผื่อบางคนแบบอยากหาคลิปดูแล้วแบบนึกนึกไม่ออกอะนะคะ ก็อย่างเช่นสมมติอยากจะดูเกี่ยวกับ เอ้ย วันนั้นที่เราไปตลาดเกษตรกรอะที่เราไปงานคริสต์มาสก็น่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับชีวิตประจำวันไหม ถ้าชีวิตประจำวันอะนี่เลยให้นึกถึง playlist สะใภ้ไต้หวันนะ คลิกเข้าไปดูอะมันก็จะเป็นเกี่ยวกับเนี่ยชีวิตประจำวันทั้งหมดเลยสะใภ้ไต้หวันบอกเห็นไหมใช่ไหมอ่ะต่อไปถ้าสมมติใครนึกถึงแบบเอ้ยตอนนั้นพี่ดาวไปเที่ยวไหนนะ อยากไปเที่ยวตามพี่ดาวหรือว่าเออคุณดาวไปเที่ยวไหนอยากไปเที่ยวตามคุณดาวแต่ลืมชื่อสถานที่นี้เลยเข้าไป playlist เที่ยวตามใจสะใภ้ไต้หวันนะคะตัวนี้ก็จะรวบรวมที่ท่องเที่ยวมาเป็นต้นนะคะโอเคก็เนี่ยเนาะแนะนำช่องของเราว่าทำอะไรบ้างก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครยังงงหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้นะคะ เดี๋ยวไว้ถ้าเราว่างเราจะมาตอบนะคะ จะพยายามตอบให้ได้ทุกคนนะคะ ถ้าอันไหนแบบตอบไม่ทันจริงๆเราจะกดไลค์หัวใจให้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ